ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะบัวพาทุกท่านมาพบกับหัวข้อเปิดวัดเปิดธรรมเพื่อพุทธบริษัท4กับวัดชลประทานรังสฤษฎิ์จังหวัดนนทบุรีค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปกราบท่านเจ้าวาดค่ะ
เจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้ททบ.5 ได้มาบันทึก รายการสู่สาธารณะที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ ทุกคนอยากจะมีส่วนรับรู้ว่า วัดชลประทานอยู่ที่ไหน เป็นอย่างไรเนี่ย อามาเชื่อเหลือเกินว่า ข่าวสารทั้งหมด คงจะเป็นการรับรู้กันเป็นสาธารณะ เพราะวัดนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเนี่ย เป็นผู้ ได้รับ มาเป็นเจ้าอาวาสด้วยความหวังว่า วัด ชลประทาน คือวัดที่ ชาวพุทธได้ มีส่วนในการรับรู้และพัฒนา ท่านมุ่งหวังมาก ในการที่จะให้วัดเป็นพื้นที่บุญของชาวพุทธ หลักของท่านมีอย่างที่พวกเราทราบ ก็คือ ให้พิธีกรรมสู่พิธีธรรม ให้มากขึ้น ให้ไสยศาสตร์สู่พุทธศาสตร์มากขึ้น ให้ธุรกิจเป็นบุญญกิจให้มากขึ้น ให้พาณิชย์เป็นวิถีพุทธให้มากขึ้น นี่คืองานของหลวงพ่อปัญญา แล้วท่านก็เน้น ว่าวัดเนี่ย ให้ชาวพุทธพึ่งได้ ชาวพุทธเข้าวัดเมื่อไหร่ ก็ให้พบวัดต้องพบธรรม นี่คือคำที่ ท่านได้เมตตามอบเป็นมรดกไว้พวกเรา นั้นวัดนี้หลวงพ่อมาอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 2503 แล้วก็ อยู่มาจนท่านมรณภาพ ต่อมา เจ้าคุณพระธรรมวิมลโมลีก็ได้เป็นเจ้าวาด และในสมัยนั้น ก็ได้เกิด สิ่งที่ดีงามก็คือวัดได้เลื่อนเป็นพระอารามหลวง ต่อมาเข้ามารับผิดชอบ ในปี 2557 ปลายปี 58 เริ่มทำงาน นี่คืองานของผู้ที่เข้ามารับผิดชอบ ทีนี้ดูวัดเป็นยังไง ก็มามองเห็นว่าวัดเนี่ย ควรจะจัด ให้อยู่ในกรอบของวิถี ที่พระพุทธเจ้า ทรงได้เมตตาประทานให้กับพวกเรา พระพุทธเจ้า ได้ เมตตาประทานพรไว้พวกเราได้ทราบก็คือ ถ้าบริษัทสี่ไม่มั่นคง พระองค์จะไม่ปรินิพพาน นั้นวัดชลประทานจึงมุ่งมั่น ที่จะให้เป็นพื้นที่ของพุทธบริษัท จึงได้จัด สองรูปแบบที่ควรแก่การได้รับรู้ก็คือหนึ่ง จัด เรื่อง ภูมิทัศน์ ปรับวัดให้เป็นที่เหมาะสมสำหรับ ที่ชาวพุทธเข้ามามีส่วนในการบำเพ็ญบุญในศาสนา นั้นการจัด ภูมิทัศน์เนี่ยแบ่งเป็น3โซน โซนที่1เรียกว่าพุทธานุภาพ คือที่เราถวายเป็น พุทธบูชา มีอุโบสถและมีที่บริการต่างๆที่เหมาะที่ควร ให้เป็นพื้นที่สาธารณะ ใครเข้าใครออกก็รู้สึกว่าเป็นความอบอุ่นใจ เพราะมีอุโบสถ เป็นใจกลางของชีวิตที่ทุกคนมาพบ แล้วก็มีสถานที่บริการต่างๆ ที่เรา ต้องการช่วยเหลือคนเช่นสุคติสถานเป็นต้น สถานที่จอดรถ หรือแม้โรงเรียนพุทธศาสนาอาทิตย์ อันนี้จะอยู่ในโซนของ พุทธานุภาพ โซนที่สองเรียกว่าธรรมานุภาพ เพื่อต้องการให้ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนา ก็ มีส่วนในการที่จะเข้ามารับรู้ในสิ่งที่จำเป็น ดังนั้นพื้นที่ในเขตธรรมานุภาพเนี่ย ก็จะ เป็นที่สำหรับ ให้ทุกคนได้มีส่วนของการเข้าวัดวันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ หลวงพ่อได้เปิด ทางให้พี่น้องชาวพุทธเข้าวัดวันอาทิตย์มาตั้งแต่พ.ศ. 2492 ตอนที่ท่านอยู่เชียงใหม่ เราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง ทำให้ผลกระทบต่อพี่น้องชาวพุทธเราอย่างสูง เพราะวันพระเราเข้าวัดก็ผิดกฎหมาย ดังนั้น หลวงพ่อก็เลยเปิดวัดวันอาทิตย์ขึ้น ทำให้ชาวพุทธเรา ได้มีพื้นที่รวมของคำว่ามา ศึกษาและร่วมเรียนรู้ในวัดอย่าง มีแต่บุญมีแต่กุศล ดังนั้นในเขตธรรมานุภาพนี่จะเน้นเรื่อง ของการให้มีการบวชนาคก็ใช้ที่นี้ มีการบำเพ็ญกิจ อันควรแก่ ความรับผิดชอบเช่นวันขึ้นปีใหม่สวดมนต์ข้ามปี หรือทำกิจใดๆที่คนส่วนรวมจำนวนเป็นหมื่นเนี่ยเราใช้ในเขตธรรมานุภาพ เพราะไม่ต้องมีหลังคาไม่ต้องมี แอร์ไม่ต้องมีพัดลมไม่ต้องทั้งหมดเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ เราถือว่าธรรมานุภาพเนี่ยอุ้มชูชีวิตชาวพุทธ ประการที่3โซนที่3นี่เขาเรียกโซนสังฆานุภาพ เป็นโซนที่อยู่ของพุทธบริษัท บริษัท4เนี่ยก็คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เราจะต้องมีโซนสำหรับ รับรองท่านเหล่านั้น ทั้ง3โซนที่กล่าว ก็เป็นไปเพื่อ สนองงานของพระพุทธเจ้า โดยหลักการของวัดชลประทาน ว่าเราต้องสร้างวัดให้ร่วมสมัยกับเจ้าชายสิทธัตถะ ให้ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า ทำวัดให้ อิสระแต่ควบคุม ทำวัดให้เดียวแต่ไม่เปลี่ยวอันนี้คือปรัชญาพื้นฐานที่วางไว้ แล้วก็ทำตามนั้นด้วย คำว่าให้ร่วมสมัยกับเจ้าชายและพระพุทธเจ้า ที่ไหนก็ตามที่เกิดเป็นอาคารขึ้นในวัดนี้ จะไม่ทิ้งสถาปนิก ไม่ทิ้งวิศวกร เพราะท่านเหล่านั้นเขามีทักษะ เขามีความรู้จริงๆเราก็ทำให้ อาคารแต่ละหลัง เป็นการใช้งานได้3ฤดู ไม่ต้องทำ3ฤดู ฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนตามแบบใน พุทธประวัติแต่เราทำสักหลังหนึ่งให้ใช้ได้3ฤดู อันนี้เรียกว่าร่วมสมัยกับเจ้าชาย ดังนั้นการร่วมสมัยกับเจ้าชายนี่แหละ จึงอำนวยความสะดวกแก่พวกเราที่มาใช้งานเพราะเราก็ยังอยู่ในวัยเจ้าชายกันทั้งนั้นแหละ ประการที่สองต้องร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า พื้นที่ใดก็ตามที่มีอยู่ในวัดนี้ เลื่อนไปจากอาคารแล้วต้องปลูก ไม้ ให้เป็นที่ร่มรื่น แม้อาคารจอดรถนะ ถ้าเราไม่ได้นำปรัชญานี้มาใช้ ก็คงมีตึกตระหง่านขึ้นอยู่ในกลางวัดนะ แต่เราได้เอา ความหมายว่าที่ใดก็ตามที่ควรแก่การให้มีพระพุทธเจ้าในรูปของการระลึกถึงอยู่ ก็กลายเป็นว่าที่นั้นต้องปลูกต้นไม้งั้นในวัดชลประทานนี่ปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลย แล้วสุดท้ายที่เราถือว่าจำเป็นก็คือทำวัดให้ร่วมสมัย ทำวัดให้อิสระแต่ควบคุม ทำวัดให้เดี่ยวแต่ไม่เปลี่ยวอันนี้รักษาธรรมวินัย ในที่สุดวัดชลประทาน เป็นวัดที่มอบให้เป็นงานของชาวพุทธ ขอให้ท่านได้ ไปติดตามเรียนรู้ดูเถอะ คนที่มาเป็น พุทธอาสาอยู่ในวัดชลประทาน ก็คือคนที่ รู้ตัวเองว่าฉันคือชาวพุทธแล้วรับใช้พุทธศาสนา ก็ขอให้ชาวพุทธจงได้อิ่มอกอิ่มใจว่าเรามีพื้นที่สำหรับ เพิ่มความร่มเย็นเป็นสุขให้ทุกคนทุกรุ่นทุก วัยให้เป็นวัดของทุกๆคน มอบวัดตามภารกิจที่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์ถ้าบริษัทสี่ไม่มั่นคงก็จะไม่ปริพานนั้นวัดใดก็ตามถ้ามีวัดแล้วบริษัทสี่ไม่สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารก็ยังไม่มั่นคงนะท่านก็ขอให้วัดมั่นคงด้วยบริษัทสี่ขอเจริญพร